สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาขึ้นบทที่ 2 กันนะคะ บทที่ 2 ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 นะคะ พหุนามที่มีดีกรี2อ่ะเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ม .2 จำได้ไหมการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ก็คือ อันแรกก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ ทั้งสองสูตรนี้เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ ต่อมา อีกสูตรหนึ่งก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณด้วยหน้าลบหลังนะคะ อันนี้เรียกว่าผลต่างกำลังสอง โอเคจำได้ไหม เดี๋ยวครูพาแยกตัวประกอบ ข้อที่1จงแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ต่อไปนี้ ครูทวนให้นะข้อที่1 9x กำลังสองบวก 12x บวก4เราจะทำให้มันเข้าสูตร เห็นไหม หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ เราก็มาดูว่าหน้าเราเป็นอะไรหลังเราเป็นอะไร 9x กำลังสองเราจะแยกให้มันเป็นหน้ากำลังสองยังไง9ทำยังไงให้ได้กำลังสองก็คือ3กำลังสองจะได้9และ x ยกกำลังสองก็จะได้ x กำลังสองตัวนี้มันก็เลยเป็น 3x กำลังสอง บวกด้วย2หน้าหลังเมื่อกี้เราได้หน้าแล้วหน้าเราคือ 3x ทีนี้เราอยากรู้หลัง เราก็มาดูพจน์นี้มันคือ 12x แล้วทีนี้2หน้า มันคือ2คูณ 3x ได้ 6x ทีนี้พจน์กลางเราคือ 12x 6x คูณอะไรได้ 12x มันก็คือคูณ2นั่นเอง แสดงว่า2ตัวนี้ก็คือตัวหลังของเรา ดังนั้นมันก็เข้าสู่แล้วเพราะว่าเรารู้หน้ากับหลังแล้วก็คือ หน้าคือ 3x ก็เป็นสูตรหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วก็จะเข้าสู่ผล กำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าเราคือ 3x บวกด้วยหลังก็คือ2แล้วทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะ เราก็มาตรวจสอบว่า ตัวเนี้ยเราแยกแล้วมันเป็นจริงไหม มันก็คือทั้งหมดกำลังสองนี้ก็คือมันคูณกันอยู่2วงเล็บแบบนี้ 3x บวก2คูณด้วย 3x บวก2ก็กระจายเข้าทีละตัว กระจายแบบนี้ แล้วเราก็จะได้สมการนี้มา ก็เป็นสมการเดิมที่เรา ทำอยู่ตรงนี้นะคะแสดงว่ามันถูกต้องนะคะเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้อง ต่อมาข้อ2จงแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ต่อไปนี้ 16x กำลัง2ลบ25นะคะ เรามาดู มันก็คือ 16x กำลัง2นี่ ลบ25มันเข้าสูตรไหน มันเข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็คือตัวหน้า 16นี่อะไรยกกำลังสองแล้วได้16มันก็คือ4ยกกำลังสองแล้วอะไรยกกำลังสองแล้วได้ x กำลังสองก็คือ x นั่นเอง แล้ว25อะไรยกกำลังสองเราได้25ก็คือ5แสดงว่าหน้าเราก็คือ 4x หลังเราก็คือ5มันก็เข้าสู่ผลต่างกำลังสองใช่ไหมผลต่างกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณด้วย หน้าบวกหลัง แล้วก็เอามาหน้าเราคือ 4x ลบด้วยหลัง5คูณด้วย 4x บวก5นะคะ เราก็มาตรวจสอบเหมือนเดิม คูณกระจายเข้าทีละตัว มันก็จะได้พหุนาม นี้มาพหุนามที่เราต้องการแยกตัวประกอบมา แสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกนะคะ โอเค ทบทวนแล้ว ต่อมาเราก็จะมาดูการแยกตัวประกอบของพหุนาม ดีกรี 3นะคะ ดีกรี 3ก็คือมันกำลัง3นั่นเองนะคะ มาดู รูปนี้มันจะมีกล่อง2กล่องมาให้ กล่องแรกก็คือ มีความยาวเป็น5มันคือกล่องลูกบาศก์ นะ กล่องที่2ก็คือมีความยาวเป็น x แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่ากล่องนี้มันมีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรของกล่องนี้ก็คือ5กำลัง3บวกด้วยปริมาตรของกล่องนี้ ก็คือ x กำลัง3มันกำลัง3เพราะว่ามันเป็นกว้างคูณยาวคูณสูง มันคูณกัน3ครั้งก็เลยเป็น5กำลัง3แล้วก็บวกด้วย x กำลัง3นะคะ มาดูขั้นที่2ขั้นที่2เขาเอา รูปกล่องนี้ขึ้นมาไว้กล่องนี้ เอามารวมกันนะคะ มันก็จะได้5กำลัง3บวก x กำลัง3นั่นเองนะคะ ต่อมาขั้นที่3เขาอยากลองตัดกล่อง B ตัดกล่อง B ออกมา ตัดกล่อง B กล่องนี้ออกมาว่ามันจะยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาดูว่า แต่ว่ากล่องนี้น่ะ พื้นที่เท่าเดิมนะ ปริมาตรเท่าเดิมก็คือ x กำลัง3บวกด้วย5กำลัง3พื้นที่ของมัน แต่ว่าเขาอยากลองแบ่งออกเฉยๆเขามโนว่ามันจะเป็นยังไงถ้าแบ่งแล้วนะ มันก็จะมีความยาวเป็น5เหมือนเดิม เป็น5เพราะว่ากล่องนี้มันยาว5มันจะยาวเท่ากัน ต่อมากล่องนี้เป็น x ลบ5เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้เป็น x แต่ว่ามันมีอันนี้มาเพิ่มมาลบออกก็เลยเป็น x ลบ5ทีนี้เขาก็มโนต่อ มโนว่าเอ้าถ้าเราเพิ่ม a ขึ้นมาล่ะ มันจะเป็นยังไง A ขึ้นมาก็มีความยาวสูงเป็น5เหมือนเดิม แล้วก็ยาวมาทางนี้ก็คือ x ทางนี้ก็เป็น x ลบ5เพราะว่ามันลบออก5ตรงนี้ เรามาดูขั้นที่4นะคะ เขายกกล่องขึ้นมาแล้วมันจะได้กล่องที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะ มันก็มีปริมาตรเท่าเดิม ปริมาตรของมันก็คือ x กำลัง3บวกด้วย5กำลัง3ทีนี้เราอยากรู้ว่าปริมาตรมันหายังไง ปริมาตรมันก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ เราก็มาทำกัน มันเอาด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็คือ x บวก5ด้านนี้นะ เอาด้านสูงก็คือ x บวก5คูณด้วย ด้านยาว ยาวเท่าไหร่ ยาว x คูณอีก คูณด้วย x ลบ5ลบ5บวกด้วยก้อนนี้ เหลือก้อนนี้นะ ก้อนนี้ก็ยาวเท่าไหร่ ทางนี้ยาว5ก็เป็น5คูณเท่าไหร่ สูง x บวก5 x บวก5แล้วก็คูณ ยาวด้านนี้อีกก็คือ5คูณ5อีก เราก็จะได้ปริมาตรแบบนี้ก็คือ ปริมาตรของกล่องนี้ กับปริมาตรของกล่องนี้บวกกันเราจะมาพิสูจน์ดูว่าปริมาตรมันจะเท่ากันไหมนะ ก็คือปริมาตรทั้งหมดมันคือตัวนี้ แล้วทีนี้เขาแยกออกมาเป็น2กล่อง กล่องแรกได้ปริมาตรแบบนี้ กล่อง2ได้ปริมาตรแบบนี้ เราจะมาพิสูจน์ว่ามันเท่ากันไหม แยกออกแล้วจะได้ตัวเดิมไหมนะ แล้วก็คูณเข้าเลย กระจายเข้า x คูณเข้าก็เป็น x กำลังสองบวก 5x เหลือตรงนี้ x ลบ5กระจายเข้าอีก มาดูฝั่งนี้ก็เป็น 5x บวก 25 คูณ 5 ต่อมาก็กระจายเข้าอีกเหมือนเดิม กระจายเข้าเป็น x กำลังสามลบ 5x กำลังสองบวก 5x กำลังสองลบ 25x ตัวนี้ได้แบบนี้นะ ต่อมาก็บวกด้วย อันนี้ก็กระจายเข้า บวกด้วย 25x 5คูณ25ได้125เรามาดูตัวไหนเหมือนกัน แล้วก็เอาไว้ด้วยกัน ดู25ตัวนี้ ลบ25กับบวก25ตัดออก มันลบกันหมด อันไหนอีก ลบ5 x กำลังสองกับบวก 5x กำลังสองก็ตัดกัน มันก็เหลือ x กำลังสามบวก125อะไรยกกำลังสามเราได้125มันก็คือ5ยกกำลังสามเห็นไหม x กำลังสามบวก5กำลังสามตอนแรกฝั่งนี้มันเป็นกล่องทั้งหมดปริมาตรของกล่องตั้งแต่เริ่มแรก แล้วฝั่งนี้มันคือเอามาแยกออก แล้วก็มาหาเหมือนเดิมว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมแยกแล้วจะได้พหุนามตัวเดิมไหมสุดท้ายมันก็ได้ตัวเดิม ทีนี้เรามาดูสูตรการแยกตัวประกอบ ในรูปผลบวกของกำลังสามอันนี้เขาเรียกว่ารูปผลบวกของกำลังสามนะนี่หน้ากำลังสามบวกด้วยหลังกำลังสามเรียกว่าผลบวกที่อยู่ในรูปกำลังสามมันจะแยกออกเป็นหน้าบวกหลังคูณด้วยหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองทีนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบของ x กำลังสามบวก5กำลังสามแยกได้เป็นหน้าก็คือ x บวกหลังก็คือ5หน้าคือ x กำลังสองลบหน้าหลังก็คือ 5x บวกหลังกำลังสองก็คือ5กำลังสองก็จะได้รูปนี้เราเรียกหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามว่าผลบวกของกำลังสามนะคะต่อมาจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสามบวก343ครูแปะสูตรมาให้ครูกลัวเราลืมสูตรการแยกตัวประกอบในรูปผลบวกของกำลังสามก็คือ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองหรือเราจะเรียกหน้าหลังก็แล้วแต่เราแล้วแต่เราจะจำแบบไหนนะคะเราจะมาแยก x กำลังสามมันต้องบวกด้วยตัวเลขที่เป็นกำลังสามใช่ไหมเราก็มาหาว่าอะไรยกกำลังสามแล้วได้343ครูคิดมาละมันคือ7กำลังสาม พอเราได้7กำลัง3มันเข้าสูตรยัง เข้าสูตรตัวนี้แล้วใช่ไหม เข้าแล้วก็กระจายได้เลย ก็เท่ากับวงเล็บหน้าบวกหลังก็คือ x บวก7คูณด้วยหน้ากำลังสอง x กำลังสองลบหน้าหลังก็คือ 7x บวกด้วยหลังกำลังสองหลังกำลังสอง7กำลังสองก็ได้49ได้แบบนี้ ง่ายไหมคะ การแยกตัวประกอบ โอเค ต่อไปตัวอย่างที่2จงแยกตัวประกอบของ 27x กำลัง3บวก64เรามาดู 27x กำลัง3บวก64เราจะทำให้มันอยู่ในรูปกำลัง3บวกกับกำลัง3ใช่ไหม27ยังไม่ยกกำลัง3เราก็ไปยกให้มันอะไรยกกำลัง3เราได้27มันก็คือ3กำลัง3คูณด้วย x กำลัง3บวกด้วยอะไรคูณกัน3ครั้งเราได้64มันก็คือ4กำลัง3เราก็รวบให้มันอยู่ด้วยกันก็เป็น 3x ทั้งหมดกำลัง3บวกด้วย4กำลัง3พอมันเข้าสู่กับตัวนี้ละเราก็มากระจายเลย มาแยกเลยก็เป็นหน้าคือ 3x นะ บวกหลังคือ4ก็คือหน้า อันนี้คือวงเล็บใหญ่นะว่าเราจะมีวงเล็บเล็กกำลังสองลบด้วยหน้าหลังก็คือ4คูณ3ตัวนี้ได้ 12x บวกหลังกำลังสองก็คือ16เพราะว่า4กำลังสองได้16จะได้อยู่ในรูปนี้โอเคแยกเสร็จแล้ว ทีนี้ครูจะให้นักเรียนลองแยกดูว่านักเรียนจะทำได้ไหมครูมีสูตรให้ก็คือตรงนี้สูตร ให้นักเรียนหยุดวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ทำ5ข้อให้เสร็จแล้วค่อยมาเฉลยพร้อมกับครูนะคะ พอนักเรียนทำเสร็จนะคะ ก็จะมาเฉลยกัน ไปทำให้เสร็จนะคะทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยกับครู แล้วก็มาดู x กำลัง3บวก27กำลัง3ทำให้มันเข้าสูตรก็คืออะไรยกกำลัง3เราได้27 x กำลัง3บวกด้วย3กำลัง3เพราะว่า3กำลัง3ได้27เท่ากับ หน้าบวกหลังคูณด้วยหน้ากำลังสองลบ หน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง 3กำลังสองก็คือ9ถูกกันไหมคะ ต่อมาข้อ2ทำให้อยู่ในรูปกำลังสาม8ทำให้เป็นกำลังสามก็คือ2กำลังสามนั่นเอง ก็ได้ 2x กำลังสาม1กำลังสามก็ได้1เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็ให้ทำให้เป็นอยู่รูปกำลังสามเท่ากับ หน้า บวกหลังคูณด้วย หน้า กำลังสอง ลบ หน้าหลังก็คือ 2x คูณ1ก็คือ 2x บวกด้วยหลัง กำลังสองก็คือ1เพราะ1กำลังสองก็ได้1แบบนี้ ข้อ3 64คูณ z กำลัง 3นะ64คูณ z กำลัง3 z กำลัง3เราทำให้64อยู่ในรูปกำลัง3ได้เป็น64กำลัง3อะไรกำลัง3เราได้64ก็คือ4ก็เป็น 4z ทั้งหมดกำลัง3บวกด้วย5กำลัง3นะ5กำลัง3มันได้125เท่ากับ หน้า บวกหลัง คูณด้วยหน้าก็คือ 4z กำลังสอง ลบหน้าหลัง หน้าคือ 4z คูณด้วย5ก็เป็น 20z แล้วก็บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือ25เพราะว่า5กำลังสองได้25มาข้อสุดท้าย ในรูปกำลังสามคือ m กำลังสามบวก2กำลังสาม เท่ากับ หน้าบวกหลังก็คือ m บวก2คูณด้วย m กำลังสองลบ หน้าหลังก็คือ 2m บวกหลังกำลังสองก็คือ4โอเค ให้นักเรียนมาตรวจดูคำตอบกับครูนะคะ ถูกกันไหม ต่อมาเราจะมาสรุปพหุนามที่อยู่ในรูป a กำลังสามบวก b กำลังสามหรือว่าหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะ เขาจะเรียกพหุนามที่อยู่ในรูปนี้ว่าผลบวกของกำลังสาม เราจะแยกตัวประกอบ ของพหุนามที่อยู่ในรูปผลบวกกำลังสาม โดยใช้สูตรนะ ก็สูตรเมื่อกี้แหละ สูตร a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง หรือว่าหน้าหลังแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ การบ้านนะคะ การบ้านคือแบบฝึกหัดที่ 2.1 หน้าที่ 57 นะคะ ในหนังสือนะคะ หน้า 57 ทำแค่ข้อคี่นะคะ เพราะว่าครูใจดีมาก ส่ง หลังจากดูคลิปนี้แล้ว 1 วันนะคะ ให้เวลาทำ 1 วันค่ะ บ๊ายบาย